สวัสดีครับ ผมก๊อฟโสรสนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาชม Corolla Cross นะครับ รุ่น Hybrid Premium นะครับ ราคาคันนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนี้ให้ความคุ้มค่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับที่หลากหลาย โดยที่ราคาจะถูกกว่าตัวท็อปอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าเรากลัวใช้ฟังก์ชันไม่ครบทุกอย่างนะครับเราก็สามารถเลือกตัวรุ่นนี้ได้นะครับ เพราะว่าฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยก็ให้มาเกือบจะได้เท่ากับตัวท็อปเลยนะครับ อย่างเช่นฟังก์ชันนะครับ ประตูเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ที่รองรับระบบ Kick Activate นะครับ แล้วก็ล้ออลลอยนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว แล้วก็เบาะไฟฟ้านะครับ ปรับ แปด ทิศทางนะครับ จุดขายของรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบไฮบริดนะครับ ที่เป็นไฮบริด generation ที่ สี่ นะครับ ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลนะครับ ประหยัดน้ำมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ให้การประหยัด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับสภาวะรวมนะครับไฮบริดนะครับ ก็จะเป็นรถที่เป็นการชาร์จไฟในตัวนะครับ ก็คือขับขี่ไปก็ชาร์จไฟไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องจอดนะครับชาร์จนะครับ หรือว่าเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้นะครับ จะเดินทางไปไหนเนี่ยไม่ต้องมาห่วงพะวงว่าจะต้องมีสถานีที่ให้ชาร์จไฟหรือเปล่าครับ หรือว่ามีสถานีบางทีก็ต้องไปต่อคิวเขารถเรานะครับ ไม่ต้องครับ แค่เติมน้ำมันขับไปมันก็ชาร์จไปก็ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ รถคันนี้นะครับ การออกตัวเนี่ยก็นุ่มนวลนะครับ การขับขี่ก็จะเงียบเพราะว่ามันเป็นการทำงานลูกผสมนะครับ ระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะว่าปล่อยมลพิษมาต่ำมากนะครับ ดีไซน์นะครับ รถคันนี้นะครับจะเป็นรถ เอส ยู วี ยกสูงนะครับ ให้ไฟหน้านะครับขนาดใหญ่ตอบรับกับกระจังหน้าขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำเงา เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้ารถคันนี้นะครับจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Projector Bi-Beam แบบไฮบริดนะครับ ขออธิบายนิดนึงนะคือไฟหน้ารถคันนี้นะครับจะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ให้แสงสีขาวส่องสว่างเห็นระยะไกลนะครับ โคมไฟนะครับจะเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam นะครับ ซึ่งก็คือไฟสูงและไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟแบบไฮบริดก็คืออ่าก็จะเป็นสีฟ้านะครับ สวยงามนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นไฟ daytime running light แบบ light guiding นะครับ ก็คือเป็นไฟไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ ให้เป็นเส้นสายนะครับ สวยงามนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็ช่วยให้เห็นระยะไกลเหมือนกันครับ แล้วก็ปลอดภัยดูหรูหรานะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ไฟหน้าคันนี้นะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับ จะเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ตามสภาวะแสงนะครับ ซึ่งก็คือถ้าอยู่ในร่มนะครับ หรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยไฟหน้าจะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ แล้วถ้าเกิดเราขับไปที่มีแสงสว่าง หรือว่าตอนกลางวันไฟหน้าก็จะปิดให้นะครับ รวมทั้งจะมีระบบ Follow Me Home นะครับ ระบบ Follow Me Home อ่ะก็คือระบบที่ส่งเรานะครับ ให้เข้าบ้านคือหลังจากที่เราดับเครื่องแล้ว ไฟจะส่องสว่างอีก สามสิบ วินาทีนะครับ ก็หลังจากที่เราเดินเข้าบ้านเนี่ยไฟก็จะดับลง อ่ะช่วยให้สะดวกสบายครับ กรณีที่เราจอดรถที่บ้านเนี่ยแล้วมืดน่ะหน้าบ้านอาจจะมืดก็ปลอดภัยครับ อาจจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอตัวนี้ก็ช่วยเรื่องปลอดภัยได้ดีทีเดียวครับ ล้ออลลอยนะครับคันนี้นะครับจะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง สองห้าห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ดูหรูหรานะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็ หน้ายางที่กว้างเนี่ยทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ให้ความนุ่มนวลด้วย นะครับ เรามาดูกันที่ดีไซน์ด้านข้างนะครับ จะสังเกตนะครับว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเส้นสายเนี่ยจะเป็น หลักเขาเรียกว่า aerodynamic นะครับ หรือว่าหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ ตัวรถนะครับจะลู่ลมนะครับ ไม่ต้านลมนะครับ จะช่วยให้รถนะประหยัดน้ำมันตรงนี้ได้ด้วยครับ แล้วก็นะครับรถคันนี้นะครับ ถ้าเราถือกุญแจไว้นะครับ ไว้กับตัวนะครับ อยู่ในรัศมี เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็สามารถปลดล็อกเข้าตัวรถได้อย่าง ง่ายดายนะครับ เขาเรียกว่าฟังก์ชัน Smart Entry นะครับ มาพร้อมกับกระจกมองข้างอัจฉริยะนะครับ กระจกมองข้างอัจฉริยะก็คือกระจกตัวนี้กระจกปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็คือถ้าเราล็อกรถเนี่ย มันก็จะพับเก็บให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่ง อัจฉริยะยังไงก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็จะมี ตัวเขาเรียกว่าฟังก์ชัน reverse link นะครับ ถ้าเรา ใส่เกียร์ถอยนะครับ หรือว่าเข้าถอยหลังนะครับ มองมาที่กระจกมองข้าง มันจะปรับองศานะครับ ลงมานะครับ เขาเรียกว่าช่วยดูฟุตบาทด้วย แล้วก็ถ้าเกิดขณะที่เราขับขี่เนี่ยจะมีระบบ Blind Spot Monitor นะครับ หรือว่าระบบเตือนนะครับ เมื่อมีรถอยู่ในมุมอับนะครับ ก็จะมีไฟเตือนนะครับ ขึ้นมาที่กระจก มองข้างอัจฉริยะตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับ หรือว่า Rear Cross Traffic Alert นะครับ ระบบช่วยการถอยรถนะครับ ออกจากซองนะครับ ก็คือ ขณะที่เราถอยเนี่ย ถ้ามีรถวิ่งตัดท้ายเนี่ย ก็จะมีไฟกระพริบนะครับ ตรงที่กระจกมองข้างตัวนี้นะครับ พร้อมกับมีเสียงเตือนด้วยนะครับ มาดูด้านท้ายบ้านไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี่จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ Light Guiding นะครับ สีแดงนะครับ มองเห็นระยะไกลนะครับ สวยงาม รวมทั้งมีไฟตัดหมอกที่ด้านหลังให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ สองจุดเนี่ยก็จะเป็นไฟถอย นะครับ กล้องมองหลังนะครับ ช่วยให้การถอยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะมีเสานะครับ ครีบฉลามนะครับ ดีไซน์ก็คือช่วยแหวกอากาศนะครับ แล้วก็ นะครับ ก็ติดมาให้เลยนะครับ จากโรงงาน แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ส่องสว่างเห็นระยะไกลนะครับ ที่สำคัญนะครับ จุดขายของตัว Corolla Cross Hybrid Premium คันนี้นะครับ ก็คือประตูฝาท้ายไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ รองรับเซ็นเซอร์ Quick Activate นะครับ ช่วยให้การเปิดฝาท้ายนะครับ เป็นเรื่องง่ายดายและสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อ่าแค่มีกุญแจรถอยู่กับตัวนะครับ ก็สามารถเปิดปิดฝาท้ายด้วยการเตะได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันจะมีระบบ Jam Protection นะครับ หรือว่าป้องกันการหนีบนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ครับ ถ้าประตูปิดนะครับ โดนตัวเรามีแรงต้านนิดนึงนะครับ ประตูก็จะหยุดให้นะครับ ช่วยให้เรานะครับปลอดภัยนะครับ ไม่โดนประตูหนีบนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัว Corolla Cross ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็จะมี สามารถจุสัมภาระด้านท้ายนะครับ ได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลิตรนะครับ ก็และเบาะนะครับ ก็สามารถปรับพับเก็บได้หลากหลายสไตล์นะครับ สามารถพับเก็บแบบ หกสิบ สี่สิบ แยกได้นะครับ แล้วก็ สามารถพับราบลงไปก็ได้นะครับทำให้สามารถเก็บของขนาดใหญ่ได้ เช่นเราไปซื้อต้นไม้นะครับ ขนาดใหญ่ก็สามารถบรรทุกใส่ Corolla Cross กลับบ้านได้เลยนะครับ หรือว่าจะเดินทางท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดนะครับ จะเห็นว่าห้องที่เก็บสัมภาระเนี่ยจะเก็บกระเป๋าว่างกระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นแผ่นนะครับบังสัมภาระนะครับ ก็ดึงออกมาปิดนะครับ แค่นี้ก็ช่วยบังสัมภาระด้านล่างนะครับ ก็ให้ทรัพย์สินปลอดภัยแล้วครับ สำหรับภายใน Corolla Cross นะครับรุ่น Hybrid Premium นะครับ จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็คือภายในดำแบบนี้นะครับ กับอีกสีนึงก็คือเป็นภายในแดงนะครับ หรือว่า Terra Rossa นะครับ การเลือกภายในเนี่ยมันจะจับสีคู่กับสีตัวถังรถด้านนอกนะครับ ซึ่งถ้าอยากได้รถภายในดำแบบนี้จะต้องเลือกสีรถนะครับ ก็จะมีสี Metal Steam นะครับ หรือว่าสีเทาแบบคันนี้นะครับ แล้วก็สีกาไฟหรือว่าเทาน้ำตาล แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ Nebula Blue แล้วก็สี Red นะครับ Red Mica นะครับ สีแดงนะครับ สีสีนี้นะครับจะได้ภายในเป็นสีดำ ส่วนถ้าอยากได้ภายในสีแดงต้องเลือกสีตัวถังภายนอกนะครับ จะเป็นสีขาวมุกนะครับ แล้วก็สีดำอีกสีหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นสี Celestite Grey นะครับ หรือว่าสีเทาฟ้านะครับ ก็จะเป็นสามสีนี้นะครับ จะเป็นได้เป็นภายในแดงนะครับ ห้องโดยสารนะครับ ตัว Corolla Cross นะครับ ก็จะดูกว้างขวางนะครับ โปร่งนั่งสบายนะครับ หลังคานะครับ ก็จะยกสูงขึ้นนะครับทำให้เขาเรียกว่าห้องโดยสารเนี่ยไม่ดูอึดอัดนะครับ แล้วก็กระจกทุกบานนะครับ ก็จะเป็นบานใหญ่นะครับ ปลอดโปร่งนะครับ เบาะนะครับเบาะทุกทุก ทุกคนนะครับอ่าสำหรับผู้โดยสารทุกทุกคนนะครับ จะเป็นเบาะขนาดกว้างนะครับโอบกระชับนะครับ เป็นแบบ bucket seat นะครับ แล้วก็วัสดุตกแต่งนะครับ ตรงคอนโซลเนี่ย จะเป็นแบบหนังนะครับ แบบบุนุ่มนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะดูหรูหราพรีเมียมนะครับ แล้วก็ตกแต่งนะครับด้วยแถบเมทัลลิกนะครับ ส่วนแผงคอนโซลนะครับ ควบคุมแอร์นะครับ แล้วก็จอเครื่องเสียงเนี่ย แล้วก็ฐานเกียร์เนี่ยจะเป็นวัสดุแบบ piano black นะครับ หรือว่าแบบเงาดำนะครับทำให้ดูหรูหราพรีเมียมนะครับ เหมาะกับเจ้าของรถคันนี้เลยนะครับ ห้องโดยสารนะครับก็คือกว้างสบายนั่งสบายนะครับ ก็คือเบาะคนขับนะครับ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับแปดทิศทาง ขณะที่เบาะด้านหลังนะครับ สามารถปรับเอนได้สองระดับนะครับ นั่งใกล้ไกลก็สบายไม่เมื่อย และด้านหลังนะครับ ก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย พร้อมช่องเสียบชาร์จไฟ ยู เอส บี นะครับสองตำแหน่งเลยนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ รถคันนี้นะครับ จะใช้สถาปัตยกรรมการออกแบบรถใหม่นะครับ หรือว่า ที เอ็น จี เอ นะครับ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ช่วยให้เกาะถนน และช่วงล่างนุ่มนวลนะครับ ก็ เขาเรียกว่าการปรับดีไซน์ใหม่นะครับ พวงมาลัยนะครับ ตอบสนองแม่นยำควบคุมได้อย่างมั่นใจนะครับ และทัศนวิสัยดีเยี่ยมนะครับ ไร้จุดบอดนะครับ มาดูกันที่นะครับ ระบบความปลอดภัยของ Corolla Cross กันนะครับ Corolla Cross นะครับ จะได้การรับรองนะครับ ความปลอดภัยสูงสุดถึง ห้า ดาวนะครับ จาก อาเซียน เอ็น แคป ก็คือรถคันนี้นะครับ จะมีความปลอดภัยถึงขั้นสูงสุดเลยนะครับ โดยจะมีถุงลมนะครับ เสริมความปลอดภัยมาให้นะครับ ทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งนะครับ ส่วนระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกก็จะมีระบบเบรกที่เขาเรียกว่า เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี บี เอ นะครับ มีมาให้หมดเลยนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ก็คือระบบป้องกันล้อล็อกตายนะครับ ระบบกระจายแรงเบรกนะครับ อี บี ดี นะครับ แล้วก็ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ นะครับ ก็จะมีมาให้หมดทุกรุ่นเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็จะมีระบบ วี เอส ซี และ ที อาร์ ซี นะครับ ระบบ วี เอส ซี ก็คือระบบควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งนะครับระบบนี้นะครับจะช่วยแก้ปัญหานะครับ อาการหน้าดื้อหรือท้ายปัดขณะที่เข้าโค้งนะครับ จะช่วยให้การเข้าโค้งเนี่ยของ Corolla Cross เนี่ยเป็นไปด้วยความปลอดภัยและมั่นใจนะครับ หายห่วงนะครับ และระบบ ที อาร์ ซี ก็คือระบบ Traction Control นะครับ ระบบนี้นะครับจะช่วยให้การออกตัวนะครับ เป็นไปด้วยความมั่นใจนะครับ เพราะว่ามันระบบนี้จะป้องกันการลื่นไถลนะครับ ขณะที่ออกตัวนะครับ อีกระบบหนึ่งก็คือระบบ เอส เอ ซี นะครับ หรือว่า Hill Assist Start Control นะครับระบบนี้นะครับจะช่วยออกตัวบนทางลาดชัน หรือว่าออกตัวบนสะพานนะครับ กรณีที่รถเราติดอยู่บนสะพานนะครับ หรือว่าทางชันนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเท้าเราจากเบรกไปอยู่ที่คันเร่งนะครับ ถ้าไม่มีระบบนี้รถมันจะไหลลงมานิดนึงนะครับทำให้เกิดอาการเหวอได้นะครับ ระบบนี้นะครับจะช่วยหน่วงเบรกนะครับ ประมาณ สาม วินาทีนะครับ ก่อนที่รถเราจะไหลลงมา ก็ทำให้มีเวลานะครับ ขับขึ้นสะพานได้อย่างมั่นใจนะครับ Corolla Cross คันนี้นะครับ ก็จะมีระบบ ที พี เอ็ม เอส มาให้ด้วยนะครับก็คือระบบ Tire Pressure Monitor System นะครับ ก็คือระบบแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีลมยางมีการผิดปกตินะครับ คือรถ Corolla Cross ของเรานะครับ ถ้ามีลมอ่อนนะครับ หรือว่ายางรั่วยางแบนเนี่ย มันจะมีไฟแจ้งเตือนนะครับ ที่จอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ช่วยให้เรารู้ว่าสภาพลมยางเราน่ะมีการผิดปกติแล้วเราก็แก้ไขด้วยการขับไปเติมลมนะครับหรือถ้ายางรั่วก็จะมีชุดซ่อมยางฉุกเฉินมาให้นะครับก็ ซ่อมยางด้วยตัวเองนะครับง่ายๆนะครับไม่ต้องขึ้นแม่แรงเลยนะครับแล้วก็จะมีระบบอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะครับก็จะเป็นระบบ บี เอส เอ็ม และ อาร์ ซี ที เอ นะครับ ระบบ บี เอส เอ็ม ก็คือ Blind Spot Monitor นะครับระบบแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีรถอยู่มุมอับนะครับถ้ามีรถอยู่มุมอับด้านหลังเรานะครับขณะที่เราขับขี่เนี่ยมันจะมีไฟแจ้งเตือนมาที่กระจกมองข้างเรานะครับไฟสีส้มถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวไฟตัวนี้ก็จะกระพริบนะครับอีกระบบหนึ่งก็คือระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับคือ Rear Cross Traffic Alert ระบบนี้นะครับจะช่วยแจ้งเตือนนะครับขณะที่เราถอยรถออกจากช่องจอดนะครับก็ถ้าเกิดมีรถวิ่งตัดท้ายเรานะครับระบบตัวนี้ก็จะมีไฟกระพริบที่ตรงกระจกมองข้างนะครับแล้วก็จะมีเสียงเตือนด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีรถอยู่ที่มุมอับที่เรามองไม่เห็นเนี่ยก็ ทำให้การขับขี่นะครับไม่ว่าจะมีรถอยู่มุมอับ ด้านหลังหรือด้านข้างเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนเราทำให้เราขับรถได้อย่างมั่นใจครับ การรับประกันตัว Corolla Cross คันนี้นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ขยายการรับประกันตัวรถให้นะครับจากสามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับเป็นห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับก็คือรับประกันกันยาวๆไปเลยครับรวมทั้งนะครับระบบไฮบริดก็จะรับประกันให้ห้าปีนะครับไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่สิบปีไม่จำกัดระยะทางก็ช่วยให้หายห่วงนะครับในการใช้รถไฮบริดเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะมีปัญหาเพราะว่ามันรับประกันให้อย่างยาวนานนะครับแล้วก็ขยายฟรีค่าแรงเช็คระยะนะครับจาก ห้าหมื่น กิโลนะครับเป็น หนึ่งแสน กิโลนะครับหรือว่าห้าปีเหมือนกันครับรถคันนี้นะครับนอกจากรับประกันตัวรถแล้วก็จะรับประกันราคาขายต่อในอนาคตด้วยนะครับก็คือการันตี Future Value รับประกันโดย Toyota Sure ครับก็คือรถคันนี้ราคาขายต่อเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็จะไม่ถูกกว่ารุ่นที่เป็นรุ่นปกติอย่างแน่นอนครับ พิเศษสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจออกรถตัว Corolla Cross ช่วงนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับหรือจะเลือกดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถช่วงนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับดาวศูนย์บาทเลยนะครับศูนย์บาทก็สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการใช้เงินออกรถนะครับก็สามารถทำได้นะครับโดยการเช็คสิทธิ์ลูกค้าเก่าประวัติดีกับทางเราได้นะครับก็ทัก inbox มาครับเดี๋ยวเราจะเช็คสิทธิ์ให้นะครับถ้าคลิปนี้นะครับถูกใจยังไง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าถ้ามีโอกาสอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนทักทายมาได้นะครับ คลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ